นี่ครับตัวนี้จะเป็นรหัส E12 นะครับ ขนาด120 เซนลายธงชาติครับ เทสเดียวผ่านเหมือนกันครับเมื่อกี้ กระตุกขึ้นครับลมช่วงเย็นครับเป็นลมฝน
ตัวนี้ใส่สวยนะคะ
นี่ครับตัวนี้จะเป็นรหัส E12 นะครับ ขนาด120 เซนลายธงชาติครับ เทสเดียวผ่านเหมือนกันครับเมื่อกี้ กระตุกขึ้นครับลมช่วงเย็นครับเป็นลมฝน นี่ครับ ถือว่าลมมาเสมอดีครับแต่ลมไม่ค่อยแรงครับ เทสเดียวผ่านครับอันนี้ ดึงขึ้นเมื่อกี้ครับผม ขึ้นดีครับ เป็นลายธงชาตินะครับ เดี๋ยวจะ อันนี้ปล่อยเชือกสั้นอยู่นะครับ นี่ครับเพิ่งกระตุกขึ้นเมื่อกี้ครับลายธงชาติ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเย็นครับมันถ้าลองช่วงกลางวันนี่สีจะสวยมากเลยครับ จะเห็นสีลายธงชาติชัดมากครับ นี่เป็นช่วงเย็นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะลองปล่อยเชือกยาวๆแล้วลองวิ่งฟังเสียงสนูดูนะครับแล้วก็ เทส ว่าวด้วยครับว่าเจอลมแรงแล้วจะหมุนหรือเปล่าครับ ถ้าขึ้นตรงก็โอเคครับแต่ถ้ามีการหมุนควงถือว่าใช้ไม่ได้ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะลองปล่อยเชือกยาวแล้วก็วิ่งเทสลมแรงดูนะครับ เขาจะตั้งกล้องไว้ประมาณนี้นะครับผม ครับเดี๋ยวลองปล่อยเชือกยาวดูนะครับ โอเคครับผม รู้สึกว่าลมเริ่มเบาครับ ลมเริ่มเบาครับปล่อยเชือกไม่ได้ครับผม ลมเริ่มหมดครับ นี่นะครับถ้าว่าวมีอาการแบบนี้ครับเหมือนแบบนี้สะบัดคือลมหมดนะครับผม ลมเริ่มหมด ต้องดึงช่วยนะครับผม ต้องสาวช่วยนะครับ นี่ต้องให้มันใส่อย่างนี้นะครับถึงจะโอเคครับ มันจะล่อนหาลมครับถ้าแบบนี้ ลมหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองดึงให้ดูแล้วกันครับเพราะว่า ลมน่าจะหมด ดึงก็ขึ้นโอเคนะครับแต่ว่า ใจจริงก็อยากลองวิ่งเร็วๆดูครับ แต่รู้สึกว่าลมเริ่มจะหมดครับ นี่ครับ เมื่อกี้ยังแรงๆอยู่เลยครับผม ลมหมดครับ ลมหมดครับโอ้โหเซ็งเลยครับผม เดี๋ยวจะลองวิ่งทางนู้นดูนะครับ จะลองวิ่งดูนะครับ โอเคนะครับผมก็ถือว่าผ่านครับ เมื่อกี้ลองวิ่งเร็วๆดูพุ่งขึ้นครับ ตอน test ตอนแรกก็วิ่งเร็วครับมันก็พุ่งขึ้นโอเคเลยครับ พอลมเบาก็ส่ายหาลมแบบนี้ครับถือว่าผ่านครับ โอเคครับผมครับ